อันนี้ซื้อน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่า กินเข่าบ่อิ่ม เดี๋ยวจะบอกว่าที่ถ้ากินเข่าบ่อิ่มเขาก็เอาเงินลอยนี่ไปซื้อ ถือว่าพี่ช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ
อยู่ใจเกินร้อยมีแต่ได้กับได้ มีแต่แจกกับแจกอย่างเดียว เพราะว่าหัวหน้าคอยสิลงสอทอ
อย่างสอทอ
<laughs> สอทอกับ สมาคม
ไม่ยังอีกไม่ยังเอา
อย่างไร
ไอเปียไปที่ตามากไอเปีย
<laughs> บอก อย่าลงแห้งหลายแป้นสิหัก
อ้าวโอ้ยเปเปเด้อ
เออมีหอดฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
หัวดำหัวดอนมีหมดตัวนี่
อ่าคือทั้งต่อยข้อทั้งแขนแต่ว่า
เออ อย่าเอาสอบติ
อย่าเอาถอดไป
<laughs> คนละรอบเท่านั้นเลยห้ามเอาสองเนาะ
เอาที่หลายแท้
ว้าย
คุณลุงสนัน
<laughs>
ลุงสนันมาแล้ว อันผ่านส่วนสีน้ำเงินเขาได้บ่มี ไอ้อยากมอง มองมองบันไดที่เป็นบันไดแคทวอล์กเนี่ยไอ้อยากใส่สีน้ำเงิน บ่ต้อง เนี่ย เออบ่บ่ต้องใส่สแตนไอ้ว่ามันสิเฮ็ดให้เวทีเบิ่งเบิ่งเบิ่งใหญ่อะ ทั้งเทิงกับใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สั่งมาให้ สามชั้นใช่ไหมใช่ไหม สามชั้นมันเอาเนาะ แจ็คธนวัฒน์นะครับพระเอกน้องเอกเงินล้าน
ไปไม่เอาไปเอาไป
ไปพี่อาม
เอาน้องอามได้ไป อ่านี่เอาหนู
ขอบคุณครับ
อันนี้เพื่อให้กำลังใจน้องๆถ้ากินเขาวบ่ยิ้มก็ ไปซื้อนะครับผม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
เก้า
เก้าอย่าลืมโพสต์ขายบัตรช่วยพี่นะครับ เก้าสิบสิบเอ็ดเหลือเหลือเวลาอีกสองหมื่น เออสั่งสองพันสองร้อยท่านใส่ใส่ซ้อมให้เบิ้งดูนี่ครูต้อย ซ้อมเต้นให้เบิ้งจักเพลงแหน่ เพลงอีหยัง เอาเอาเอาพี่เค้กพี่เค้ก เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูน้องๆซ้อมนะครับ เบิ้งน้องๆซ้อม